ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับผมยุทธภูมิ นามวงศ์ครับเพจคนเหนือฮะ ครับรายการไหว้พระ 1,000 วัดนะครับตอนนี้นะครับผมยังอยู่เลาะลำน้ำแม่โขงนะครับชายแดน กั้นระหว่างไทยกับพี่น้องลาวนะครับ ขอท่านมาไหว้พระ ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับ ตามลำน้ำโขงนะฮะมีวัดวาอารามเก่าแก่มากมายนะครับ วันนี้นะครับรายการไหว้พระ 1,000 วัดผมมาถึงวัดลำดับที่179แล้วครับเนาะ วัดที่179นี่ก็ยังเป็นวัดเก่าวัดแก่อยู่นะครับแต่ว่าวัดนี้มีพระสงฆ์ จำพรรษาอยู่นะครับดูแลอยู่นะครับ ชื่อวัดสองพี่น้องครับอยู่ที่บ้านเชียงแสนน้อยนะครับตำบลเวียงอำเภอเมือง ตำบลเวียงนะครับอำเภอเชียงแสนนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับก็วันนี้มาไหว้พระแล้วก็มาชมโบราณสถานที่เก่าแก่นะครับ อายุนับพันปีนะสมัยพระเจ้าแสนภูนะครับพญาแสนภูนะครับซึ่งได้มา สร้างเมืองที่นี่นะครับซึ่ง เรียกว่าเมืองปึกษาเมืองปึกษานะครับหรือว่าเมืองเชียงแสนน้อยนะครับเพื่อที่จะตั้งหลักตั้งฐานทัพอยู่ที่นี่แล้วก็เพื่อที่จะสำรวจทำเลที่จะสร้าง เมืองเชียงแสนปัจจุบันนี้นะครับดังนั้นที่นี้จึงเรียกว่าเมืองปึกษานะฮะแล้วก็มีวัดวาอารามต่างๆมากมายที่นี้นะครับ แล้วก็อีกวัดหนึ่งก็คือวัดสองพี่น้องครับคำว่าสองพี่น้องก็คือมีพระธาตุอยู่สององค์นะฮะมีองค์ปีกับองค์น้องนะครับดังนั้นชื่อวัดนี้จึงได้ชื่อว่าวัดสองพี่น้องครับเป็นวัดที่ติดลำน้ำโขงนะครับติดมองเห็นฝั่งของพี่น้องประเทศลาวได้ชัดเจนนะครับและที่นี่มีอย่างหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับวัดได้รับการพัฒนาอย่างมาอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงพระพุทธศาสนานะครับวันนี้ไหว้พระ 1,000 วัดนะครับวัดลำดับที่179ครับพาท่านไปไหว้พระและชมโบราณสถานที่วัดพระธาตุสองพี่น้องครับ วันนี้ไหว้พระ 1,000 วัด โดยผมยุทธภูมิครับเพจคนเหนือครับ ซึ่งได้ตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อเป็นการปฏิบัติบูชา ด้านการเผยแพร่พระพุทธศาสนานะครับเพื่อสืบสถาพรต่อไป โดยมีเป้าหมายจะพาท่านไปไหว้พระ และก็รู้จักกับพุทธสถาน ในภาคเหนือตอนบนล้านนาครับ วันนี้ก็มาถึงลำดับที่ 179 ครับผมพาท่านมาไหว้พระที่วัดพระธาตุสองพี่น้องครับ บ้านเชียงแสนน้อยอำเภอ เชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับ วัดพระธาตุสองพี่น้องนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและโบราณสถานที่สำคัญของอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ปัจจุบันภายในวัดพระธาตุสองพี่น้อง นอกเมืองเชียงแสนครับจังหวัดเชียงรายครับบริเวณนี้เรียกว่าเชียงแสนน้อยครับซึ่งเป็นกลุ่มโบราณสถานนอกกำแพงเมืองเก่านะครับ ที่ตั้งของวัดพระธาตุสองพี่น้อง อยู่ที่บ้านเชียงแสนน้อยนะครับตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนห่าง จากตัวเชียงแสนก็ประมาณ7 กิโลเมตรครับ สถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจ พระธาตุเจดีย์หมายเลขหนึ่งครับ มีเจดีย์ทรงปราสาท2องค์อยู่คู่กันนะครับ เรือนธาตุมีซุ้มจระนำสีด้านประดับลายปูนปั้นบนฐานปัดนะครับ มีจันมาลัยเถาแปดเหลี่ยม เจดีย์ทั้ง4มุมด้านบนนะครับเป็น ระฆังทรงกลมนะครับได้รับแบบแผนจากเจดีย์ เชียงใหม่นะครับ ไปจนถึงจังหวัดลำพูนนะฮะ ทิศตะวันออก ของเจดีย์เป็นวิหารแบบล้านนาครับ กว้าง13เมตรยาว16เมตรครับ ตามน่านได้กล่าวไว้ว่าพระเจดีย์องค์ที่สร้างขึ้นเพื่อ บรรจุอัฐิของพญาคำฟูครับ ซึ่งอยู่ในช่วงพุทธศักราช 1881 ถึง 1888 ส่วนพื้นที่ ตรงนี้นะครับพญาแสนภูนะฮะทรงให้สร้างเป็นเวียงปรึกษา เพื่อ หาทำเลที่จะสร้างเมืองแห่งใหม่ก็คือเมืองเชียงแสนปัจจุบันนี้แหละครับ ก็ยังปรากฏร่องรอยกำแพงเมืองคูเมืองและก็วัดล่างอยู่จำนวนมาก ภายในเมืองพบโบราณสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งนะครับแต่เดิม เคยฮ้องกันว่าเจดีย์พระธาตุบำเมือดเจียงแสนน้อยนะครับ ต่อมาก็เปลี่ยนเป็น ฮ้องว่าเจดีย์พระธาตุสองพี่น้องครับ ของเนื่องมาจากมีเจดีย์สององค์ตั้งอยู่ใกล้ๆกัน บริเวณโบราณสถานแห่งนี้ บ่ปรากฏหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรทางด้านประวัติศาสตร์การก่อสร้างนะครับ แต่รูปแบบของสถาปัตยกรรม องค์พี่ก็เป็นเจดีย์ทรงปราสาท5ยอดนะครับ อันมีแบบแผนเดียวกันกับเจดีย์ประธานวัดประซักอำเภอเมืองเชียงแสนครับ เจดีย์องค์นี้นะครับถูกกำหนดอายุในราวพุทธศตวรรษที่19หลักฐานทางด้านศิลปกรรมและก็ด้านโบราณคดีนะครับแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์กับการตั้งเมืองเชียงแสน อันสอดคล้องกับเรื่องราวในพงศาวดารที่กล่าวถึงพญาแสนภู ได้เดินทางล่องมาตามลำน้ำกกถึงลำน้ำโขง และก็ตั้งมั่นเอาชัยตีเวียงปรึกษา ก่อนเดินทางเข้าเมืองเชียงแสนครับ รวมถึงเรื่องที่เล่าว่าเจดีย์องค์นี้อาจจะเป็นเจดีย์ที่บรรจุอัฐิพญาคำฟูและพญาแสนภูนะครับซึ่งได้กลายเป็นพระธาตุสองพี่น้องหรือเจดีย์สองพี่น้องนั่นเองนะครับ ครับท่านครับผมบอกว่าวัดสองพี่น้องนี่นะครับเป็นวัดอยู่ติดลำน้ำโขงนะฮะดังนั้นนะครับ บริเวณ วัดนะครับจึงได้จัดลานนะครับลานกิจกรรมและก็ลานไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับเราเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ที่วัดนี้นะครับมีจุดชมวิวลำน้ำแม่โขงนะให้ท่านได้เช็คอินให้ท่านได้ถ่ายภาพ กับเพื่อนๆกับครอบครัวนะครับเมื่อได้มาวัดนี้นะแต่ที่สำคัญที่สุดคือวัดนี้ เปิ่นได้ก่อสร้างสิ่งที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็น รูปปั้นต่างๆมากมายทีเดียวนะครับดังนั้นนะครับอย่าลืมนะครับมีโอกาสมาเชียงแสน ออกมาจากตัวเมืองเชียงแสนประมาณ5 กิโลเมตรนะครับไปทางอำเภอเชียงของนะครับ ซ้ายมือท่านก็จะปะกับวัดพระธาตุสองพี่น้องครับอย่าลืมมาแวะไหว้พระและชมโบราณสถานรวมทั้ง ชมชุดชมวิวลำน้ำแม่โขงที่นี่ตัวครับ
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world.